คิดดีมีคุณค่ามหาศาล คิดถูกปลูกความเฉลียวฉลาด เกิดความชำนาญ คิดเป็นทรัพย์สินเงินทอง เพิ่มพูน คิดสร้างสรรค์ สิ่งสงบเย็น เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์เสนอเรื่องคิดดีชีวิตเปลี่ยน ความคิดเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะในตัวเราท่านทุกคน มีสามสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาและทำให้ดีมีคุณค่าได้มากมายมหาศาล หนึ่ง ก็คือกายของเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หมายถึงพฤติกรรมทางกาย ให้เป็นคนมีมารยาทดี อยู่ไหนก็มีคนชอบ มีคนชม มีคนช่วย และมีคนสนับสนุน สอง มีมารยาทมารยาททางวาจา พูดจาดีมีสาระไพเราะสุภาพนุ่มนวล มีประโยชน์ สร้างแรงจูงใจให้เกียรติ มีความรู้ และมีอารมณ์ขัน สาม มีจิตใจที่ดีงามและหนักแน่น วันนี้จึงมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความคิดชีวิตเปลี่ยน เพราะคนเราจะดำเนินชีวิตไปอย่างไร เขาคิดเช่นนั้น ให้ความสำคัญอย่างนั้น ก็จะดำเนินชีวิตไปตามที่ความคิด ที่เรียนที่รู้ที่ดูที่จำ จำมาผิดๆ ก็ใช้ชีวิตแบบผิดพลาดคลาดเคลื่อน จำมาอย่างถูกต้องเหมาะสม ก็จะใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมดีงามมีความสุข ความคิดอะไรบ้างที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่ง คิดได้ คำว่าคิดได้ เราก็นึกถึงว่าเราเพิ่งนึกได้ว่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ หรือบางท่านก็เพิ่งเกษียณอายุราชการ หกสิบ ปี นั่นคือเราคิดได้ว่าเราได้อะไรมาบ้าง เราได้อะไรบ้างท่านผู้ชมทั้งหลาย ลองไล่ดูนะ หนึ่ง เราได้ชีวิต ในวันที่กำเนิดเกิดตกคลอดลอดเป็นทารกจากครรภ์มารดา มีพ่อมีแม่ พ่อเป็นผู้ให้เกิดแม่เป็นผู้ให้กำเนิด นั่นคือเราได้ชีวิต ต่อมาเราได้ลมหายใจ ซึ่งต่อจากแม่มาสู่ธรรมชาติที่เราต้องพึ่งพาตัวเอง คิดได้ว่าพ่อแม่มีบุญคุณกว่าคนทั้งหลายบนโลกนี้ คิดได้ว่าเรามีตระกูลฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ มีพี่มีน้อง คิดได้ว่าฉันมีครูบาอาจารย์สอนสั่งแนะนำอบรมบ่มนิสัย จึงมีฉันเป็นตนเป็นคนมียศเงินงานกิจการอะไรมีชื่อเสียงได้ทุกวันนี้ เพราะเราเคยได้ความรู้ และเคยได้โอกาสดีๆจากครูจากพ่อจากแม่จากเพื่อนจากพี่ จากผู้บังคับบัญชาของเรา เราได้โอกาสดี เราได้เพื่อนที่ดี คิดได้ว่า เราเคยประสบความสำเร็จในชีวิต และก็คิดได้ว่าบางช่วง เราก็ทุกข์บ้างเครียดบ้างวิตกบ้างกังวลบ้างเมื่อมีปัญหาและเราก็คิดได้อีกว่ามันมีวิธีแก้อยู่ในตัวของมันเองขอให้เราเป็นคนใจกว้างใจดีวิธีที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นเพียงแค่เรามีปัญหาต้องคิดให้ได้ว่าเรามีเพื่อนดี มีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วเราก็จะได้สิ่งที่ดีคืนมา นั่นคือคำว่าคิดได้ หรือความหมายหนึ่งก็คือไม่สายเกินไปอ๋อคิดได้แล้วว่าต้องทำอย่างนี้ คิดได้แล้วว่าต้องเลิกสิ่งเสพติด เพราะมีครอบครัวแล้วมีลูกมีหลานแล้ว หรือทำงานมั่นคงแล้วคิดได้แล้วว่าต้องเก็บหอมรอมริบคิดได้แล้วว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองคิดได้แล้วว่าต้องไม่ประมาทขับรถขับรา คำว่าคิดได้เนี่ย เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคนเราได้เหมือนกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่สอง คิดเสีย เออคิดเสียก็มีด้วย คิดเสียว่า มันเป็นกรรมของเรา ที่ต้องประสบพบเจอ กับปัญหาเรื่องสุขภาพ เราก็จะเปลี่ยนความคิดได้เออยอมรับ และอยู่กับมันอย่างมีความสุข ไม่มัวไปซ้ำเติมไม่มัวไปโทษคนนู้นคนนี้ คิดเสียว่า ใช้กรรมเก่าที่ทำมาหนักแน่นไว้อดทนไว้ ทำดีต่อไป คิดเสียว่า ให้ทานไปซะ นะมันสูญเสียไปแล้ว นะไม่ไปเอาคืนไม่ได้แล้วมันล่วงผ่านไปแล้วช่างมันเถอะ ให้เป็นทานไปซะ คิดเสียว่า ฉันไม่เคยทำเช่นนี้ คือให้อภัยตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง คิดเสียว่าเรื่องร้ายๆมันผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรื่องดีก็เข้ามา อย่ามัวแต่เสียอกเสียใจอย่ามัวแต่ร่ำรี่ร่ำไร อย่ามัวแต่ตีโพตีพาย อย่ามัวแต่ซัดโทษตัวเอง อย่ามัวแต่ คาดหวังว่ามันจะต้องได้เช่นนู้นเช่นนี้ ไม่ลงมือทำไม่ตั้งใจทำไม่เก็บหอมรอมริบชีวิตมันก็ดีขึ้นไม่ได้ คิดเสียว่า สิ่งที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ไม่มีใครแก้ไขอดีตได้ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนอย่างไร มียศไม่มียศ ก็เปลี่ยนแปลงหรือกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ คิดเสียว่ามันผ่านไปแล้ว เรื่องไม่ดีถือว่าเป็นฝันร้ายผ่านไปแล้ว ต่อไปเราก็สร้างเหตุดีๆ และโอกาสดีๆฝันดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา คิดเสียว่า ฟาดเคราะห์หรือส่งเคราะห์ไปซะ มันผ่านไปแล้วเช่นเจ็บป่วยเช่นอุบัติเหตุเช่นโดนขโมย โดน ประสบภัยน้ำท่วมโดนไฟไหม้โดนพายุพัด มีอะไรที่เป็นอุปสรรค ให้คิดเสียว่าเออ ฉันจะได้เข้มแข็งมากขึ้น ฉันจะได้ไม่ประมาท ฉันจะได้ระวังตัวเอง ฉันจะได้รอบคอบมากขึ้น หรือจะเข้าทำนองว่าวัวหายล้อมคอกก็ยังใช้ได้อยู่ดีกว่าเราไม่ล้อมเลยอย่างน้อยก็มีทรัพย์สินหรืออะไรที่ดีๆที่มีอยู่ในตัวเราก็ทำให้มันดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคิดเสียว่าสิ่งที่มันสูญเสียหรือสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว คิดว่ามันเป็นบทเรียนท่านผู้ชมทั้งหลาย บทเรียนเป็นครู เตือนใจเราเราจะได้ไม่ประมาท จะได้รอบคอบ จะไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัว จะไม่ได้ ตามใจตัวเองจนเกินไป นี่ความคิดก็สามารถเปลี่ยนได้ เสียแล้วเสียไปเริ่มต้นใหม่ตั้งใจใหม่ ข้อที่สามคิดให้การคิดให้นี่ก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน ไม่ใช่คิดที่จะเอาอย่างเดียวนะ การคิดให้นี่เป็นเป็นวิสัยของพระโพธิสัตว์ หรือผู้ที่จะบรรลุอุดมคติอย่างสูงหรือผู้ที่จะยิ่งใหญ่ในอาชีพในการงาน นะ ในวิชาการหรือในสาขาอาชีพใดก็ตาม เขาก็จะมุ่งมาที่การคิดให้ ให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรายกตัวอย่างเช่น เราแสดงความเคารพสวัสดีเขา คนที่ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ เราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเราไหมให้เกียรติ บางคนเขาอาจจะงงเหมือนกันเออทำไมไหว้ฉัน วันหลังเขาไม่งงแล้วครับเขาจะคุ้นเคย เราให้เขาเขาให้เรา เรายิ้มให้ เขาก็จะยิ้มให้เรา นี่คือให้ ให้ความรู้เขา เรายิ่งได้ เกิดความชำนาญ เพราะการที่เราจะให้ความรู้คน คนที่ให้ก็ต้องมีความรู้ มีสติมีปัญญา วิชาการวิชาชีพประสบการณ์หลากหลายมากมาย นั่นหมายถึงเราก็ต้องศึกษาค้นคว้า ต้องอ่านต้องจดต้องจำต้องฝึกปฏิบัติ ให้เกิดความชำนิชำนาญ เหมือนอาตมากำลังเล่าธรรมะสาระความรู้ให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยอาตมาอยู่ในฐานะผู้ให้ ท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่ในฐานะผู้รับ แต่ท่านก็จะกลายเป็นผู้ให้ เมื่อท่านแชร์ต่อ บอกต่อ เล่าต่อ ขยายความต่อ หรือบางทีก็เอาไปเขียน เป็นคำคมเป็นคติ ก็เป็นการให้เหมือนกัน ให้เกียรติให้ช่องทางให้โอกาส เพราะการให้นี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย จริงๆชีวิตเรานี่มันเริ่มต้นจากการให้ ปฏิเสธไม่ได้ ทุกคน เราเริ่มต้น จากการเป็นผู้รับ แต่มีคนผู้ให้เรา คนที่ให้เราคู่แรกที่เราจดจำไม่ลืม เพราะเขามีบุญคุณล้นฟ้ามหาศาล เกินที่จะประมาณได้บนโลกใบนี้ ถ้าไม่มีท่านสองคน โทษทีครับ ไม่มีเรานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่มีคุณมีฉันมีเธอหรอกครับ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ เป็นจุดเริ่มต้นของความคิด ที่ท่านคิดจะให้ ให้ชีวิตเรา ให้เราเกิด ให้เรากิน ให้เรานอน โทษที ให้เราอยู่ในครรภ์ท่านนี่เก้าเดือน สองร้อยเจ็ดสิบวันนี่ไม่ใช่น้อยนะท่านผู้ชมทั้งหลาย นะ สองเก้าเดือนแล้วเคลื่อนคลอดรอดเป็นทารก เป็นตัวตนคนหญิงชายบนโลกใบนี้ ต้องปก ให้การเลี้ยงดู ให้ปัจจัยสี่ ให้อาหาร กินเองไม่ได้ ก็อาหารที่ละเอียด ถ้าเป็นสมัยโบราณคุณแม่ก็จะเคี้ยวข้าว ผสมกับกล้วยน้ำว้า ให้กับลูกน้อยกิน ดื่ม แทนอาหารเสริมทุกวันนี้ อาหารเสริมทุกวันนี้ก็ ไปศึกษาย้อนดูของคนโบราณนี่แหละครับ เอามาปรับปรุง เอามาพัฒนารูปแบบ ผลิตภัณฑ์ให้มันชัดเจนมากขึ้น จริงก็เริ่มมาจากภูมิปัญญาของคนโบราณนั่นแหละครับ แต่เขามาพัฒนาให้มันมากขึ้น ชัดเจนหลากหลาย นะแต่งเติม รูปพันธุ์รูปกลิ่นนู่นนั่นรสนั่นนี่ เติมวิตามินเติมอาหารเติมเกลือแร่เข้าไป ได้หลากหลาย แต่จุดเริ่มต้นก็มาจากบ้านๆ ธรรมชาติ เนี่ยเพราะฉะนั้นให้ ครูให้ความรู้ พ่อแม่ให้ชีวิตให้การเลี้ยงดูให้ปัจจัยสี่กับเรา เพื่อนก็ให้ความรัก ให้ความสนุกสนาน ให้ความเป็นเพื่อนช่วยเหลือสงเคราะห์กัน ให้กำลังใจกันช่วยเหลือกัน แบ่งปันสุขทุกข์ซึ่งกันและกันไม่ทอดทิ้งเดียวดาย หรือภาษิตที่เรามักจะคุ้นเคยนะ แม้ต้นไม้ให้ร่มรื่นแก่ชีวิต นกน้อยนิดให้เสียงเพลงแก่โรครา ดอกไม้หอมสดชื่นผ่านสายตา แม้ใบหญ้ายังให้ออกซิเจน แล้วเราท่านเกิดมาบนโลกนี้ทำความดีอะไรให้โลกเห็น กินเที่ยวนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่เห็นเด่นกว่าคนธรรมดา เราต้องทำได้มากกว่านั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เราต้องทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเราให้เด่นชัดมากขึ้น แล้วเอาประโยชน์ที่เรามีเนี่ย ไปทำประโยชน์กับญาติที่เราเกี่ยวข้องเคารพนับถือ แล้วเราก็ขยายการให้แบ่งปันไปสู่ชุมชนสังคมประเทศชาติบ้านเมือง วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม ให้มากขึ้น ให้เกียรติให้ความเคารพ ให้ความรู้ให้ปัญญา ให้โอกาส ให้คนได้ปรับตัวใหม่ ให้อภัยเมื่อผิดพลาดเมื่อพลั้งเผลอเมื่อพูดผิดหรือทำอะไรมันผิดพลาดบกพร่อง ก็ให้อภัยให้เกียรติให้โอกาสกัน ให้รอยยิ้ม นี่สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเรารู้จักให้เราก็จะได้ตอบแทนคืนมาแต่ถ้าไม่เรียนรู้ที่จะให้อะไรใคร อย่าไปหวังว่าคนอื่นเขาจะให้เราเพราะเราเอง ก็ไม่มีแรงหรือพลังงานในการให้ แล้วมันจะมีพลังงานรับได้อย่างไร ข้อที่สี่ คิดถูก คำว่าถูกเนี่ย มันมีสองลักษณะท่านผู้ชมทั้งหลาย ถูกใจกับถูกต้อง มีหลายเรื่องที่มันถูกใจเรา แต่มันไม่ถูกต้อง ตามหลักศีลธรรม ไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายบ้านเมือง กฎกติกาของสังคม ก่อให้เกิดความทุกข์ เดือดร้อนวุ่นวาย เช่นอะไรบ้างคิดแล้วมันถูกใจ ฉันคิดว่า ตื่นสายเนี่ยมันถูกใจฉัน ฉันจะได้นอนเต็มอิ่ม แต่ลองไปย้อนดูเหตุของคนที่ตื่นสายเพราะนอนดึกนอนดึกเพราะดูหนังฟังเพลง นอนดึกเพราะเที่ยวกลางค่ำกลางคืนดูหนังเพราะเล่นนอนดึกเพราะเล่นเกมมากเกินไป เห็นไหมครับ ใช้เวลาในภาคกลางคืนไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์บั่นทอน แล้วก็ไปตื่นสาย หาเหตุที่จะตื่นสาย นั่นเพราะว่าคิดไม่ถูก พอคิดไม่ถูกปุ๊บมันก็ได้ผลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน คิดที่มันถูกใจเช่นโอ้ย หาลำไพ่พิเศษหารายได้เล่นการพนัน จะด้วยวิธีใดก็ตาม เพราะฉะนั้นการพนันเป็นสิ่งที่ เป็นตัวบั่นทอนทำลายคุณภาพชีวิต ให้บ้านแตกสลายขาด ให้ตัวเองย่อยยับหน้าที่การงาน เสื่อมโทรมเสื่อมเสื่อมถอยสุขภาพเสื่อมโทรม ความเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวเราถูกลดบทบาทหน้าที่ลง เพราะคิดว่ามันถูกใจเพราะชอบแบบเนี้ย ชอบเล่นการพนันอ้าวชอบกิน กินเหล้า เสพสิ่งเสพติด ชอบสนุกสนานคลื่นเคริง เช้ากินเย็นฮา สนุกสนาน ได้มาเท่าไหร่กิน เอาแต่กิน ชีวิต ก็สิ้นความมั่นคงมั่งคั่ง เอาแต่กิน ชีวิตก็สิ้นความ ก้าวหน้าเพราะเห็นแก่กิน เอาแต่กิน ก็หนีไม่พ้นหนี้สินรุงรัง เพราะเซ็นเขากิน ชีวิตจึงเป็นหนี้เป็นสินมากมาย เอาแต่กิน จึงหาจุด เริ่มต้นของชีวิตความมั่นคงไม่มี แม้จะทำงานมาห้าปีสิบปี โทษทีไม่มีเงินในธนาคารไม่มีสังหาริมทรัพย์ไม่มีหลักทรัพย์ที่ชัดเจนมั่นคงเป็นหลักประกันของตัวเองและครอบครัว เพราะคิดว่าการกินเป็นเรื่องที่ตัวเองชอบ เพราะอะไรที่เป็นความคิดที่ถูกใจอย่างเดียวเนี่ย บางทีใจคนเรามันลำเอียง เพราะชอบไปอย่างนี้ แต่กรุณาเอาคำว่าชอบ มาเทียบเคียงกับคำว่าถูกต้อง เพราะคำว่าถูกต้อง แม้มันจะไม่ถูกใจเราเราก็ปรับเปลี่ยนใจเราให้เกิดความพอใจกับความถูกต้อง เพราะสิ่งที่ถูกต้องทำแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย เบื้องต้นก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใส ขณะที่ทำก็ปลอดภัย กิจกรรมที่ทำสำเร็จแล้วมีความมั่นใจภูมิใจ เวลาล่วงเลยผ่านไปก็ไม่เสียดายกับสิ่งที่เราคิดพูดทำเพราะมันถูกต้อง แต่ถ้าความคิดใดที่มันไม่ถูกแล้ว มันถูกใจหลายคนก็อาจจะบอกเอ้ยไม่เป็นไรฉันรับผิดชอบพอไปถึงวันหนึ่งจริงๆเราจะรับสิ่งที่เราผิดชอบที่พูดผิดๆหรือทำผิดๆไม่ได้ แล้วก็จะมาพูดทีหลังว่าโอ้ยถ้ารู้อย่างนี้ ก็ไม่เอาแต่ใจดีกว่าทำให้มันถูกต้องตั้งทีแรกก็ไม่มีปัญหาแล้ว กว่าจะคิดได้ท่านผู้ชมทั้งหลายสายเกินไป กูไม่กลับ อายุล่วงเลยแล้วก็กลายเป็นไม้แก่ดัดยาก ถ้าจะดัดจะปรับก็ปรับต่างๆที่เป็นไม้อ่อน แต่ไม่ได้หมายความไม้หนุ่มหรือไม้แก่จะปรับไม่ได้ปรับได้หมดครับขอให้ใจดีใจงาม เราก็ปรับได้ เพราะฉะนั้น คิดถูกใจไม่ดีทุกเรื่องเพราะใจบางที ไม่ชอบความถูกต้องชอบความเมามันชอบความสนุกสนานบ้ายอบ้าจี้บ้าง ก็กลายเป็นทุกข์เป็นโทษไปเพราะขาดความระมัดระวังรอบคอบ แต่ถ้าคิดในทางที่ถูกศีลถูกธรรมถูกกฎหมายถูกประเพณีวัฒนธรรมจะมีความสุขเลิศล้ำมีความภูมิใจมั่นใจดีใจได้เกียรติ นะฮะได้รับคำชมได้รับการช่วยเหลือมากมายก่ายกองท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมา คิดเป็น คิดเป็นนี่ก็เหมือนกันนะ มันมีคิดได้กับคิดเป็นคิดได้ใครก็คิดได้ แต่คิดเป็นนี่โอ้ มันเป็นคำที่สร้างสรรค์มาก นะ เวลา ครูบาอาจารย์ท่านจะชมลูกศิษย์นะ เออ คิดเป็นเนาะ ไม่น่าว่ะเขาคิดเขาคิดเป็นเรื่อง ที่มันเป็นสาระเป็นประโยชน์ นะเช่น ลูกศิษย์บอกว่า จะเอา ขวดน้ำ ที่ดื่มน้ำเสร็จแล้วเนี่ย มาสร้าง สิ่งประดิษฐ์ให้เกิดมูลค่า เขาก็ไปลงมือทำเอาขวดน้ำพลาสติกเนี่ยที่ดื่มแล้วนะครับมาตัด มาตกมาแต่งตัดให้เป็นรูปปลาบ้าง อ่าตัดให้เป็นรูปเต่าบ้าง ตัดให้เป็นรูปดอกไม้บ้าง หรือบางทีก็เอาไปรีดเป็นเส้นทำไม้กวาดบ้างตามที่เราเห็นนั่นคือคิดเป็นเงินคิดเป็นอาชีพ คิดเป็นรายได้ นะคิดเป็นรายได้ เรียกว่าคิดเป็นในทางที่มันเกิดประโยชน์ ก็เข้าขั้นบูรณาการ เข้าการประยุกต์ หรือเข้าการพลิกแพลง ให้มันเกิดมูลค่า มูลค่าก็คือ เป็นราคาเป็นทรัพย์เป็นสินเป็นเงินเป็นทองได้ นี่คิดเป็น เป็นคุณค่าเป็นคุณประโยชน์ ต่อเติมเสริมแต่ง ในสิ่งที่เรามีเราเป็น อาชีพที่เราทำกิจกรรมที่เราดำเนินการอยู่ เอามาเรียนรู้เอามาศึกษา คิดให้เป็นว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง มันน่าจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม ลองผิดลองถูกดู มันน่าจะเติมตรงนี้มันน่าจะเสริมตรงนี้ ถ้าเป็นร้านค้าก็น่าจะจัดร้านอย่างนี้ นะพูดกับลูกค้าอย่างนี้จัดสิ่งของอย่างนี้ทักทายอย่างนี้ หาวิธีหาโอกาส หลากหลาย เรียกว่าคิดเป็นหลากหลายวิธีเพื่อให้มันเป็นตัวเรา ให้มันเป็นครอบครัวเรา ให้เป็นสินค้าเรา ให้เป็นวิธีการทำงานของเราที่มันเป็นประโยชน์คนอื่นแล้วรู้สึกเห็นชื่นชมชื่นชอบ ก็เรียกว่าคิดเป็นท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่ห้าคิดสร้างสรรค์ คิดสร้างสรรค์เนี่ย เป็นสิ่งที่ หลายคนปรารถนาและอยากได้ เรียกว่าคิดกว้างคิดไกล คิดไปห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปี ก็แล้วเป็นคนมีวิสัยทัศน์คือความคิดที่กว้างไกลไปข้างหน้า ไม่ใช่คิดอยู่แค่วันสองวันหรือแค่อาทิตย์ คิดให้กว้างคิดให้ไกลเขาทำนองว่าให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี มีศีลธรรมประจำใจ แล้วเราจะเดินได้ไกล ถ้าเราจะเดินคนเดียวน่ะเดินได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าจะเดินให้ไกล หมายความว่าความสำเร็จความสุขความเจริญที่อยู่ยิ่งใหญ่ โทษทีแม้เราล่วงไปแล้ว ความสำเร็จความคิดก็ยังเดินต่อหน้าไปได้ นั่นคือเป็นคนที่คิดกว้างมองไกลใฝ่ดี ก็เป็นคนคิดที่สร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นความคิดเหล่านี้ศึกษาได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ เหมือนเราได้ยินสำนวนว่า ถ้าเราคิดเหมือนเดิมเราก็จะได้คำตอบเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมได้คำตอบเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากได้คำตอบใหม่ คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีทำใหม่ๆเพื่อให้ได้คำตอบที่ใหม่กว่าและก็ดีกว่า ข้อที่เจ็ดท่านผู้ชมทั้งหลาย คิดดีชีวิตเปลี่ยนก็มาอยู่ข้อสุดท้ายก็คือยอมรับปรับความคิด ความคิดเริ่มต้นบางทีมันอาจจะยังไม่ดีพอเพราะเรายังไม่เห็นข้อเท็จจริง ทั้งข้อเท็จและข้อจริง และสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้กับคนนู้นกับงานนี้กับที่นู้นที่นั้น มันสำเร็จเสร็จสิ้นมีความสุขราบรื่นได้ เราเห็นแล้วเราก็เกิดการยอมรับ ยอมรับปรับความคิดไม่ใช่เรื่องสิ่งที่ผิดพลาดหรือไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย คนที่ไม่ยอมปรับความคิดแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้อย่างไรท่านผู้ชมทั้งหลาย แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ยังยอมรับปรับความคิดของพระองค์ต้องเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ จนกระทั่งท่านมีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ เรียนรู้ศึกษาและก็ฝึกหัดปฏิบัติได้ด้วยพระองค์เองจนกระทั่งพระองค์ได้บรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ยอมรับปรับความคิด นะไปในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้นยิ่งขึ้นละเอียดขึ้น ชั้นใดเราเป็นอนุพุทธะผู้น้อยคล้อยตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พร้อมที่จะเรียนรู้ปรับความคิดไปในทิศทางที่ดีเพราะคิดดีท่านเรียกว่ามโนสุจริตนั่นเอง คือจิตที่ดีงามเมื่อจิตดีงามแล้ว คำพูดก็จะดีถูกต้องเหมาะสมสุภาพนุ่มนวลสร้างสรรค์ แล้วนำไปสู่การกระทำที่ถูกต้องและเหมาะสม เป็นความสุข เป็นความสำเร็จเป็นความเรียบร้อยดีงาม ก็เริ่มต้นมาจากความคิดดีชีวิตเปลี่ยนในทางที่ดีอย่างแน่นอน ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรม สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันต์อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย ปรับเปลี่ยนความคิด ชีวิตดีและมีความหมาย มีความสุขมากกว่าอย่างแน่นอนเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร